สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาระบายสีนะคะ พอดีร่างภาพแล้วก็ระบายสีไปช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากมาทำคลิปนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูประบายสีน้ำภาพนางแบบนะคะ เป็นนางแบบ Cara delevingne นะคะ กับเจ้าเสือตัวน้อยนะคะ ไม่ใช่ลูกแมวนะคะ นี่เป็นหน้าเสือนะคะ ครูก็ร่างภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาระบายต่อในคลิปนะคะ ให้ชมกันนะคะ ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดภาพกันนะคะ เราจะมาลงสีดำดวงตาให้เข้มกันต่อเลยนะคะ ครูก็จะเน้นนะคะ ลักษณะดวงตานะคะ จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็โครงคิ้วที่เข้มของเธอนะคะ ก็จะโดดเด่นด้วยนะคะ ไม่พูดไม่จานะคะ เราก็ไม่พูดจามากมายนะคะ เราก็มาระบายสีกันต่อเลยนะคะ ครูไม่ได้ร่างภาพให้ชมกันนะคะครูร่างภาพไว้ แล้วก็ลงสีไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาแบบระบายกันต่อเลยนะคะ ก็เพื่อให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปกันนะคะ ครูก็จะใช้สีดำนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วงคิ้วนะคะ แล้วก็ช่วงขอบตานะคะ ลงให้เข้มนะคะ ใส่ขนตา ระบายขนตาขึ้นมานะคะ เน้นด้วยสีดำนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ช่วงขอบตานะคะ จะแบบเป็นเส้นที่หนาพอสมควรนะ ช่วงขอบตานะคะ ตรงนี้เราก็จะลงเพื่อไม่ให้ตาดูลอยนะคะ เราจะลงสีดำนะคะ เว้นแสงเงาไว้นะคะ แววตา เว้นแสงเงาช่วงแววตาไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่นะคะ เป็นลักษณะของใบหน้านะคะ นางแบบ กูจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสม สีน้ำตาล สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดง ผสมกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาเป็นเปลือกตาของเธอนะคะ อายแชโดว์นะคะ เป็นผสมอายแชโดว์สีน้ำตาลแดงผสมกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะเน้นขึ้นมานะคะ ช่วง ช่วงดวงตานะคะ เพื่อให้ดูคมเข้มขึ้นมานะคะ เราจะมาเน้น ดวงตากันนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มและก็สีน้ำตาลแดงนะคะ ผสมกัน ส่วนช่วงคิ้วนะคะ เราก็ลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มาระบายสีให้ชมต่อนะคะ โดยที่ครูก็ร่างภาพแล้วก็ลงสีไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ มาระบายสีในคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ลงสีช่วงสีน้ำตาลนะคะ เข้มนะคะ ลงช่วงนี้นะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็ระบายสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้นะคะ ที่เราผสมไว้ช่วงข้างใต้เป็นเบ้าตานะคะ สีนี้ สีน้ำตาลแดงนะคะ ผสมกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นช่วงเบ้าตา แล้วก็ลงให้เข้มเลย ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ เว้นช่วงตรงกลางเปลือกตาไว้หน่อยนะคะ ตรงนี้ช่วงใต้คิ้วนะคะ ก็ลงเข้มนะคะ ส่วนช่วงหัวตานะคะ ตัดเส้นมาเป็นช่วงหัวตานะคะ เราก็จะเน้น นี้เป็นช่วงขนคิ้วนะคะ ลงเส้นขนคิ้วทับไปเลยนะคะ จากนั้นเรามาลงช่วงปากกันนะคะ ช่วงปากเป็นสี สีนูดนะคะ สีนูด สีเนื้อ สีน้ำตาลแดงนี่แหละค่ะ เราก็ลงเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ นี่เรามาระบายสีกันนะคะ ลงช่วงปากนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ดูเป็นครูปูร่างภาพไว้ดูเป็นลูกแมวหรือลูกเสือคะ แต่จริงๆแล้วเป็นลูกเสือนะคะ <laughs> ลูกเสือนะคะ มีเขี้ยวเล็บนะคะ มีเขี้ยวเล็บ <laughs> ก็ดูอ่าน่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราก็ระบายกันต่อนะคะ ระบายกันต่อนะคะ นี่นะคะครูก็ลงช่วงปากของเธอนะคะ ลงช่วงปากด้านบนนะคะ แล้วก็เน้นช่วงเงานะคะ ช่วงเงาข้างใต้นะคะ นี่ก็มาใส่ เน้นช่วงปากขึ้นมานะคะ ริมฝีปากบนจะบางหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราเกลี่ยหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะหนักไปนะคะ ครูก็จะใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ลบออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้บางเบาหน่อยนะคะ เกลี่ยให้เบาลงนะคะ จากนั้นเราก็มาเน้นกันต่อนะคะ ช่วงตานะคะ เราจะโฟกัสกันที่ตานะคะ วันนี้ครูเน้นช่วงตาให้ เอ่อ เน้นว่าช่วงตากันนะคะ ให้ดูแบบมีชีวิตนะคะ ก็จะลงนะคะ ลงเส้นแสงเงานะคะ ช่วงตานะคะ จากนั้นเราก็มาลงขนตานะคะ ขนตา ขนตาด้านล่างนะคะ ลงขนตาด้านล่าง ระบาย เน้นกรอบ ช่วงหน้าขึ้นมานะคะ เน้นกรอบหน้าขึ้นมานะคะ เน้นกรอบหน้าด้วยสีเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมดำหน่อยนะคะ น้ำตาลเข้มผสมสีดำนะคะ ลงวันนี้ระบายสีให้ชมกันนะคะ ตัดเส้นนะคะ เน้นช่วงใบหน้าขึ้นมานะคะ ตัดเส้นเน้นช่วงใบหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เน้นขึ้นมาส่วนช่วงข้างใต้คอนะคะ นี่นะคะ ผมก็จะเน้นให้ชมกันนะคะ ส่วนผมนะคะ เราใช้สีเหลืองเลยนะคะ ผสมสีเหลือง เดี๋ยวนะคะ สีเหลืองนะคะ ครูจะใช้สีเหลือง สีเหลืองนี้นะคะ เราจะใช้สีเหลืองนี้นะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำตาลเข้มลงไปหน่อยนะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ จะออกเป็นสีบอลทองนะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ จะเป็นผมสีผมของเธอนะคะ เราก็จะลงให้ทั่วเลยนะคะ สีผม นี่นะคะเราลงสีเหลืองผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วงผม ครูปูเคยวาดไปแล้วนะคะ นางแบบ Cara delevingne นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยจะออกมาเหมือนเท่าไหร่นะคะ ในคลิปก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยมานั่งออลองใช้สมาธินะคะ ร่างภาพให้ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ นี่นะคะก็จะลงระบายให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ จะออกเป็นสีเหลืองทองนะคะ ระบายเส้นผม สีเหลืองนะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นะคะครูก็จะลงช่วงช่วงด้านบนนะคะ เราจะผสมน้ำเยอะหน่อยนะคะ ให้ดูจางนะคะ นี่นะคะ ให้แบบจางหน่อยนะคะ ไม่เข้มนะคะ จะไม่ออกเหลืองเข้มนะคะ ออกผสมสีขาวเข้าไปนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ผสมนะคะ ครูปูผสมเป็นน้ำลงไปนะคะ เพื่อให้สีเจือจางลงมาหน่อยนะคะ ส่วนตัวเสือนะคะ เสือ อันนี้เดี๋ยวเราลงช่วงผมของเธอก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ ระบายสีพื้นผมไปก่อนนะคะ นะคะ ช่วงที่เป็นสีเนื้อนะคะ เราก็ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ ช่วงช่วงใต้คอของเธอนะคะ เราจะลงแสงเงานะคะ ช่วงคอนะคะ ช่วงคอนะคะ ลงแสงเงานะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงผสมสีดำนิดนึงนะคะ เป็นช่วงเงานะคะ ช่วงคอใต้คางนะคะ ลงเน้นขึ้นมานะคะ ช่วง นี้นะคะเราก็เน้น แสงเงานะคะให้เข้มเลยนะคะ ช่วงหัวตานะคะ นี่ก็เน้น โค้งคิ้วขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ สีเนื้อนะคะ สีเนื้อ ช่วงปากนะคะ นี่นะคะ ลงช่วง สีเนื้อเบาๆนะคะ ช่วงปาก และก็ลงช่วง จมูกนะคะ เราจะมาเน้น ช่วงจมูกกัน นะคะ ต่อเนื่องมาจาก เงานะคะ เงาจาก สันจมูกนะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ ช่วงเบ้าตานะคะ เพื่อให้ดูมีมิตินะคะ ตรงเบ้าตานะคะ เราก็มาเน้นตรงนี้อีกหน่อยนึงนะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้ปากดูมี มิตินะคะ เราก็ มาใส่ แสงเงานะคะ ช่วงกรอบ กรอบหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ เน้น กรอบหน้าขึ้นมานะคะ ด้วยสี น้ำตาลเข้มนะคะ เน้นกรอบหน้า เราจะมาลงแสงเงานะคะ สีดำนะคะ สีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมกัน เป็น แสงเงาของผมแบบเข้มนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ นี่นะคะ ครูจะเน้นช่วง ช่วงคอนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงคอ เราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมกับดำ ลง ช่วงใต้คางนะคะ ใต้คางเน้นขึ้นมานะคะ เราก็ใส่แสงเงานะคะ รอบกรอบหน้าให้เข้มขึ้น อ่ะ ล้ำ ล้ำเส้นเข้ามาแล้วนะคะ ล้ำ ล้ำเส้นมาแล้วนะคะ เราก็ปาดออกนะคะ ด้วยพู่กันนะ ขอ ขอไปค่ะ ด้วยคัตตันบัตนะคะ ด้วยคัตตันบัต ต่อไปเราก็มาใส่ผมนะคะ ครูจะใส่ช่วงผมนะคะ เดี๋ยวเน้นตรงนี้ก่อนนะคะ เน้นขึ้นมาใหม่นะคะ ชั้นตานะคะ ให้เข้ม ตรงขอบตานะคะ เน้นดวงตานะคะ ให้คมชัดขึ้นมา แสงเงานะคะ นี่ก็ใส่ขนตาขึ้นมา ช่วงข้าง ข้างใต้นะคะ ตรงนี้ใต้จมูกนะคะ เราก็ใส่แสงเงานะคะ แสงเงาช่วงใต้จมูกนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นขึ้นมา แล้วก็มาเน้นช่วงปีกจมูกขึ้นมานะคะ เน้นสันจมูกขึ้นมา ระบายสีเราระบายสีผมใช่ไหมคะ เราก็มาลงสี เว้นแสงเงาไว้หน่อยนะคะ ช่วงจมูกนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่สีเนื้อนะคะ ลงสีเนื้อ ขออภัยค่ะ พอดีจานสี อ่า เรามาลงสีเนื้อกันนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ช่วงกรอบหน้านะคะ ครูก็จะระบายด้วยสีเนื้อนะคะ ลงสีเนื้อ กรอบหน้านะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียง ผ่านเข้ามานะคะ เอาละค่ะ เราก็มาดูช่วงนี้นะคะ เป็นเงานะคะ เงาของหน้าเสือนะคะ ใบหน้าเสือ ครูจะลงสีเนื้อ อ่า เพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ สีเนื้อนะคะ ช่วงใบหน้านะคะ แล้วก็รอบคางนะคะ คางช่วงนี้นะคะ เราก็จะเน้นขึ้นมา เน้นสีเนื้อขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็ลงกรอบหน้า แล้วก็ระบายช่วงแสงเงานะคะ กรอบหน้านะคะ ตรงนี้ก็ลงแสงเงาขึ้นมา ครูปูวาดไปอธิบายไปนะคะ ไม่ได้สอนเป็นหลักการหลักเกณฑ์อะไรนะคะ คือสาธิตนะคะ วาดไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะวาดรูปกันนะคะ เราก็มาลงช่วงนี้นะคะ คิ้วให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องลง เอ่อ คิ้วส่วนที่ตั้งขึ้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ พยายามเน้นให้ดูลึกนะคะ ด้วย ความเข้มนะคะของสีนะคะ ใบหน้าก็จะดูมีมิติขึ้นมานะคะ นี้ก็ลงขนตานะคะ ขนตาล่าง เน้นช่วงนี้ออกมานะคะ จะเป็นเงานะคะ เราก็ใส่ขนตานะคะ ขนตาเอาละค่ะ เราก็มาระบายสีกันนะคะ ใบหน้านะคะ ใบหน้าดวงตา เดี๋ยวครูก็จะเก็บรายละเอียดผมนะคะ เรามาใส่แสงเงากันนะคะ เก็บรายละเอียดผมโดยใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะ เริ่มที่จะมา ตัด เส้นนะคะ ช่วงกรอบหน้านะคะ ให้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ช่วงกรอบหน้า ให้ เข้มขึ้นนะคะ เราก็มาใส่แสงเงานะคะ ใส่แสงเงาเพิ่มเติมนะคะ ดวงตา เข้มข้นหรือยัง ถ้ายังไม่เข้มนะคะ ก็ไปเติมให้เข้มนะคะ เติมให้เข้ม นะคะ จะได้ ดูแบบคมนะคะ ดูคมขึ้นมานะคะ ขนตานะคะ เอ่อ ใส่ขนตาหน่อยนะคะ ขนตา ลงขนตา ลงขนตานะคะ จะได้ดูตา อ่อนหวานขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ใส่ ดูให้ตาเหมือนมีชีวิตขึ้นมานะคะ ก็ลง ครูก็จะลงช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มาลงช่วง ผมกันนะคะ ครูก็มาตัดเส้น ช่วงผมนะคะ ลากเส้นนะคะ ผม ลงนะคะ ช่วงที่เป็นแสงเงานะคะ ลงช่วงที่เป็นแสงเงา สีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้เราต้องการ ให้ผม ลากเส้น ตรงนี้นะคะ ลากเส้นผมนะคะ เป็นช่วงสีน้ำตาลนะคะ เราก็ใช้พู่กันนะคะ ลากเส้น ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็มา เน้นนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ช่วง ผมนะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เสียงครูปูเลื่อน เลื่อนกระดานนะคะ เสียงอีดอาร์ต อีดอาร์ตกันเลยทีเดียวนะคะ อืมนะคะ เราก็ลงนะคะ ช่วงที่ เอ่อ เราต้องการให้เป็นแสงเงานะคะ เข้มขึ้นมานะคะ เราก็จะลงสีน้ำตาลนะคะ นี้เรามาโฟกัสกันที่ผมก่อนนะคะ ครูปุ๊กก็มาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูปุ๊กขอเพิ่ม เพิ่มเติมหน่อยนะคะ เพิ่มเติม เอ่อ เราจะลงสีเหลืองให้เข้มเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นผมที่แบบเหลืองเข้มเลยนะคะ นะคะ เราก็จะเน้นระบายขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อให้ผมดูมีมิติขึ้นมา ครูปูลงให้เข้มเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงสีน้ำตาลนี้ด้วยนะคะ วันนี้ครูปูระบายสีให้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เราระบายสีกันประมาณนี้ก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็มาระบายสีลูกเสือน้อยกันนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ อืม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ